ให้สาวดาวถือกล้อง โอ้ลำนี้มันน้อย สบายดีพี่น้อง พบพอกับสองปูนาสาวลาวเด้อ มื้อนี้ออกมาตัดผักเนาะ ออกสวน เฮาก็มากันหลายคนเติบนะพี่น้อง ออกมาตัดผักไปดาวอะไรก็ผักน้องสาวเพิ่นพร้อม เพิ่นก็จ้างคนมาหลายเติบ แล่นนำผักเนาะพี่น้อง ยันราคาผักมันดิ่งลงอีกเพราะว่า ผักมีแต่หัวใหญ่ๆทุกคนเอ้ยไปตาออนซอน ผักปลายฝน เพิ่นปลูกช่วง อัน เดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดเนาะ ช่วงสิลงดำนาเนาะพี่น้องเพิ่น ปลูกผักนี่ บ่ได้รดดอก ปลูกไว้จั่งซี้ มีแต่ฝนตกลงใส่ แล้วก็มาอันบัวระบาดมา ใส่ปุ๋ยมันเนาะ บ่บ่ยากเหน่งท่อเป็นผักฤดูฝนผักปลายฝนเพิ่นเอิ้น เพิ่นปลูกใส่ป่ากะเพน้อยเนาะ ถ้าต้นกะเพใหญ่กว่านี้ก็บ่สามารถปลูกได้ ปลูกต้นยาพร้อมนี่นี่ ในช่วงต้นกาแฟยังน้อยเราสามารถ ปลูกพืชได้หลายชนิดเนาะทุกคน ถ้าต้นกาแฟใหญ่เราก็บ่สามารถปลูกพืชใส่นำได้ ปลูกอันผักกะหล่ำไปถือว่า รักษาอันต้นกาแฟไปนำเนาะ มันอยากรกในดินแถวนี้พี่น้องเอ้ย เป็นดินดง นี่เพิ่นก็จ้างรถ กำนันมาขนให้แล้วก็ตัดพร้อมทุกคน รถ ดอกตะเวนกับบานหุ่งเป็นตาออนซอนอันนี้ แนมไปทางใดก็เรื่องเออเฮ้ออยู่ พาติโต ตัดเป็นอยู่บ่นี่ ตัดแบบได้อันนี้ มันบ่ได้คือตอนข่อยมาตัดฤดูแล้งนี่
เอออันนี้ อันนี้เขาจะเป็นผักตีซ่าหรือว่า ผักตกเหนือเสือที่แบบนี้แหละ
ผักตีสาว บ่ได้หยัดธงเด้เนาะ
บ่บ่บ่
โอ้มีข้อดีเด้บ่ได้หยัดบ่ได้ยากหยัดธงแล้วไว้เนาะ
ซ้ำหนึ่งก็ยังบ่ออกเลยเพื่อมันจะเก๋
บ่ออกนะ
ออกที่ซ้ำนี้
ออกแต่ซ้ำนี่ออกแต่ใบเหลืองๆนี่
ไปดึงเหลือง
โอ้ต้องเบิ่ง
เพราะว่าเอาขึ้นสองสามโตเนี่ยมันสิหักถ้าเราเอาออกแบบซ้ำเฮามากมันสิหัก
อ๋อ โอ้
พอดีเพื่อเขาสิไปเอาออกมันพอดีงามเลย
เราต้องเบิ่งเอื้อยเราตัดซะก่อนเนาะพี่น้อง มันบ่คืออันผักตีสิบมันตัดง่ายเนาะ อันนี้ครับ ระหว่างตีสิบกับตีเช้าไหนง่ายกว่ากัน
ง่ายที่สอง
ง่ายบ่ซอง ข้อยยังบ่เคยตัดตีเช้าจักเทื่อ ตัดแต่ตีสิบแล้วก็ยัดใส่ถุง เอื้อยเพิ่นกำลังตัดให้เบิ่งอยู่ สปูตัดนี่สิรอดอยู่บ่เนาะ
โลดโอ้ยหลอดที่ดอก
รอดอยู่ดอก ทิ่มไปไว้สิมันบ่อันแตกบ่บ่บ่ซ้ำบ่ ที่มันโยนทิ่มอึทิ่มอึโอ้ย กว่าสิฮอดมือลูกค้า กว่าสิฮอดมืออั่นผู้บริโภคนี่ก็ ซ้ำเติบเลยนะ
หัวเปื่อยนี่
บ่เอาบ่แบบนี้
บ่
เสียหายแล้วตัวนี้ เอาไปให้เป็ดให้ไก่ได้เฉย บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้ลมเย็นวอยๆมื้อเช้านี้อากาศหนาวพี่น้องสิบแปดองศาตื่นมา อืมไวเอง อืม ลองตัดมือสิได้อยู่ เอาแบบนี้บ่ แม่นแล้วบ่
แม่นนะตัดโลด
ไม่ได้ออกแล้วบ่ ออกบ่ รับจ้างตัดผัก ได้บ่
ได้ตัดโลด
บ่พูดบ่ ให้สาวดาวถือกล่อง ดินมันงามผักมันงามเนาะ สาวดาวมัน หัวหนึ่งได้จักกิโลหัวหนึ่ง
สองสาม
สองสามว้าว เขาจะเลือกเอาตัวแน่นๆเนาะทุกคนเนาะ เราได้บ่แน่นเขาก็บ่สามารถตัดเอา แน่นเลย ออกบ่
ตัดเลยก็ได้
ปลาเลยหัดดึงออกสุด อ่าตัวนี้ยิ่งหัวใหญ่เลย ได้ยกสามโล หัวแก่เอาบ่ อ่าลมเย็น ก็ได้บ่แน่นเป็นฟันบ่ ล้วนๆเลย
ตัดอยู่ผีอีก
ผักงาม ผักงามคือเจ้าของเนาะ เจ้าของสวนเป็น ค่าจ้างรถนี่เท่าใดจ้างจ้างแขง
หาแสน
เอาจ้างแขงเงียบ
หาแสน
รถหาแสน บัตรคนคนได้สะ คนคนไป
คนละแสน
คนละแสนถึงคนเติมตัดนี่ได้
ทั้งคนทั้งตัดคนละแสน
คนละแสนเบิด ไปได้สะให้เท่าใด
เจ้าบ่
สองแสนบ่ ห้าสิบพัน
พิเศษสามสิบพัน
สามสิบพันกีบ
<laughs> เอ้ยให้กินขนมก็พอแล้ว
กินขนม ตัดผัก ได้สำใดสำหนึ่ง พากันหอบขึ้นรถแบบนี้ อย่ามันใบมันเหี่ยวเนาะทุกคน ใบมันเหี่ยวมันสิมีปัญหา น้ำหนักมันสิลดลง ผักมันก็สิขี้ร้ายอีก หอบผักบาดนี้ โอ้
พุ่นตัดลงไปลุ่ม ตัดลงตัดลงไปทางนั้น
ลง
ไปตัดทางพุ่น
อะไร
แป๊บหนึ่ง
เอาผักขึ้นรถแล้วแต่ยังบ่ทันเต็มอยู่ มาตัดเพิ่มอีกนั่นทุกคน บ่มีอันผู้ใดจับกล้องให้ตอนนั้นคนผักขึ้นรถ ผักกะหัวบักใหญ่ๆบักใหญ่ๆนะ แน่นแล้วแบบนี้เนาะทุกคนเลย พอดีกินแซ่บ อยู่ทางพุ่นหลายรถ ห้าคันรถเนาะเต็มแล้วสาม เหลือสองทุกคน ผักน้องสาวของเอื้อยดาวเนาะ เพิ่นตัด บ่ละอันเพิ่นตัดบักหลายๆหนึ่ง สาวดาวนี่ตัดหน่อยหนึ่ง บ่มีค่าตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย ยากแท้ๆ ซูเปอร์รถ เอื้อยดาวเป็นคนเรียนผัก สปูก็สิไปโยนผักก่อน
ออกแล้วบ่พอ นักบ่ นักเป็นเรื่อง ปวดเนี่ยค่ะ
หัวใหญ่แถวคอยได้ปลูก
หัวใหญ่เต็มใบยังวะ
เดี๋ยวพักมันเลยจะเป็นสองสามกำนันจนไข่เลย
อืม
มันได้ช่วยยังไงเริ่มที่บุขึ้นเจสี
ปวดเบิดโตแหละ
ตัวหนึ่งนี่ว่าสองสามโล
ไม่อยากเข้าสามโล
แล้วมันทันหน่อยๆแถวนี้เห็นใหญ่บัดถึงแถว
เจ้าปลูกลำนี้มันน้อย น้อยขนาดนั้น ผักเออดาวได้รถหนึ่งเนาะทุกคนน่าจะได้โตนหนึ่งนี่แหละ เพิ่นตัดรถหนึ่งเพราะว่าผักเออดาวบ่หลาย นี่คือผักน้องสาวเพิ่น ขึ้นผักเต็มแล้วก็ไปตัดซอยกันเนาะ ยังอีกสองกำนัน ยังอีกสองรถ เราจ้างมาหลายคนเติบเนาะพี่น้องเอ้ย จ้างคนจ้างแก่ จ้างตัด
มาเจอยังแท่งไหน รอวันขึ้นเดียวเลยสวย นี่ข้าบุญปู มือปืน กำลัง โอ้ เบิ้ลบากที่ หมดเขียว อืมเบิดแล้ว นี่เขาก็ตัดมา ลองตัดไปเอาตัวใส่กระเป๋าเงิน
เรียน
แต่ของเรียนก็คือ ใส่หกเลยลูกเพชรพอ